เมื่อวานยังทรงดีอยู่พี่น้อง มื้อนี้มาหิมะตก ขาวไปเบิดจ้ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังตกอยู่พี่น้องค่ะ โอ้ย นางลืมเปลี่ยนรองเท้า มื่น แต่ว่ามันหิมะเพิ่งตก มันก็เลยยังบ่ค่อยมื่นส่ำใด โอ้ย บรรยากาศมา เบิ่งเถอะ หิมะกำลังตกแล้วจ้ะ มาต่องานโรงเรียนนะคะเนาะ ย่างยากอยู่ ย่างแบบนี้นะ แล้วรองเท้าก็บ่ได้เปลี่ยนพี่น้อง รองเท้ามื่น เฮ้ย ไปเฮ็ดงานกัน หิว ไปลักเอา <coughs> ขนมปังกรอบเขามากิน <laughs> โอ้ย หนาว เตรียมผ้าก่อน พับผ้าก่อน ก่อนสิเริ่มเฮ็ดงาน คันแขนแม่พี่น้อง จักกะแพ้หยังกะเนากะเดือ สอบสังคมผ่านแล้วพี่น้อง เย่ สังคมนอร์เวย์ สอบเป็นภาษาไทยค่ะ เขามีให้เราเลือกสองแบบ สอบเป็นภาษาไทยกับสอบเป็นภาษานอร์ส ถ้าเราสอบสังคมนอร์เวย์เป็นภาษาไทยนะ เราสามารถขอวีซ่าถาวรได้ วีซ่าถาวรอยู่ประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ คำว่าวีซ่าถาวรเนี่ย อยู่ได้ตลอดไปเลยบ่ อยู่ได้ตลอดไปค่ะ แต่ก็จะต้องต่อวีซ่าคือกันทุก 2 ปี แต่บ่ต้องเสียเงิน ต่อวีซ่าทุก 2 ปี แต่ไม่ต้องเสียเงิน นั่นคือวีซ่าถาวร เราสามารถอยู่เฮ็ดงานอาศัยอยู่ประเทศนอร์เวย์ได้ แต่จะต้องต่อวีซ่าทุก 2 ปี แล้วก็สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้โดยที่เลิกกับสามีหรือสามีตาย อย่างประมาณนี้ <coughs> สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีงานเฮ็ด จะต้องมีเงินเดือน เพื่อที่จะเลี้ยงดูตัวเอง จะต้องจ่ายภาษี อีนางนั่นอยู่ประเทศนอร์เวย์ครบ 3 ปีแล้ว ก็สอบเอาสังคมภาษาไทย <coughs> สอบสังคมภาษาไทย เอาวีซ่าถาวรก่อนค่ะ เอาให้มันผ่านก่อน ไปทีละอย่าง พี่น้อง แล้วก็พอสอบสังคมผ่านแล้วก็จะเริ่มทำเรื่องยื่นขอวีซ่าถาวร รอบนี้คิดว่าคงสิจ้างเขาค่ะ คงสิบ่เฮ็ดเอง เพราะว่ารอบที่แล้วนั่น ขนาดต่อวีซ่าซื่อๆ ต่อวีซ่าแต่งงานซื่อๆ ยังเฮ็ดผิดพี่น้อง <laughs> แล้วพ่อใหญ่เพิ่นเฒ่าแล้วค่ะ เพิ่นหลงๆ ลืมๆ อีนางก็เลยว่า แล้วอีนางก็บ่เก่งเนาะ บ่เก่งภาษา บ่เก่งคอมพิวเตอร์ ก็จ้างเขานั่นแหละพี่น้องค่ะ ให้มันจบๆ ไป มันแล้วๆ ไป จะเริ่มส่ง จะเริ่มยื่นขอปีนี้ล่ะ เร็วๆ เร็วๆ นี่ล่ะ คุยกับคนเฮ็ดวีซ่าอยู่ ว่าอิหยังจั่งใด ได้วีซ่าถาวรมาแล้วก็สำบายแล้วพี่น้องทีนี้ <laughs> สำบายแล้ว บ่มีผัวก็อยู่ได้ ขอแค่มีงานเฮ็ด แต่พูดถึงก็บ่เลิกกับพ่อใหญ่ดอกจ้ะ บ่ถิ่มพ่อใหญ่ดอก ถึงแม้พ่อใหญ่เพิ่นจะขี้จ่มขี้หยังก็ตาม <laughs> สมควรให้ลาวจ่มอยู่ ทำความสะอาดอีนางมักใส่ผ้าเปียก มันบ่ถึงกับเปียกดอกพี่น้อง มันหมาดๆ เหมือนว่าผ้าเพิ่งซักมาจั่งซี้นะ เพิ่งซักมา อีนางสิบ่มักตากให้ผ้าแห้งใส่ เพราะว่าอีนางจั่งใดอีนางก็บีบน้ำใส่คือเก่า มักใส่ผ้าเปียก โอ้ย คันมือตั๊ว คันแขน กินอิหยังก็แพ้พี่น้องเอ้ย ลูกคุณหนูพุ้นน่ะ แดงไปเบิด ทำงานเนาะ อีนางพยายามสิใส่ถุงมือตลอดนั่นล่ะ แต่บางทีมันก็รีบเนาะ มันก็ลืม มันก็อิหยังอย่างประมาณนี้นะ คัน ไปค่ะ เริ่มเฮ็ดงานกันคือเก่านี่แหละค่ะ มื้อนี้ได้งานเพิ่มมาสองห้องข้างบน แซ่บอยู่ อื้อหือ คล้ายๆ ขนมปังอบกระเทียมนั่นแหละ แต่ว่านี่เขาทาเนยแล้วก็โรยงา เป็นขนมขบเคี้ยว ไปพี่น้องเริ่มเฮ็ดงานกัน เตรียมลงเตรียมรถให้มันพร้อม <laughs> รถประจำตำแหน่ง